If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Afifah yama ค่ะ
ดิฉันนางสาวไอมี่รอเซระค่ะ
ดิฉันนางสาวปรารถนายุคนธรค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชริดากิจสั้นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราสี่คนนะคะก็จะมาเสนอเมนูอาหารนั่นก็คือผัดเปรี้ยวหวานนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามชม
ไปกันเลย ไปกันเลย ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูวัตถุดิบที่จะทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เชิญดูได้เลยค่ะ
วัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะคะ เนื้อไก่ค่ะ และผักประกอบด้วยมะเขือเทศ แตงกวา หอมหัวใหญ่ เครื่องปรุงของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยซอสหอยนางรม เกลือ เครื่องปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสปรุงรสฝาเขียว และน้ำปลาแท้ค่ะ สับปะรด และกระเทียมขาวนั่นเองค่ะ
ใส่น้ำมันลงไปในกระทะจนร้อน ใส่กระเทียมที่บดไว้ จากนั้นใส่ไก่ที่เตรียมไว้ แล้วผัดจนน้ำแห้ง เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เพื่อให้ไก่เกิดความนุ่มขึ้น ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ใส่เครื่องปรุงรสเล็กน้อย ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซอสปรุงรส6เหยาะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อย ใส่ซอสมะเขือเทศ2ช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่ซอสพริก2ช้อนโต๊ะอีกเช่นกัน ทิ้งให้เดือดอีกครั้ง จากนั้นเติมผักลงไป ใส่มะเขือเทศ ที่หั่นเต๋าไว้ จากนั้นใส่แตงกวา ที่หั่นไว้เช่นกัน และใส่หอมใหญ่ ที่หั่นซอยเป็นลูกเต๋า จากนั้นผัดให้เข้ากัน เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างที่ใส่ไปเข้ากัน ก่อนเสิร์ฟ ใส่สับปะรด เพื่อให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อม และคนผัดให้เข้ากันจนส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะ และอาหารว่างของพวกเรานั่นก็คือ
คือ
เกี๊ยวไก่ปูอัดนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไง ไปชมกันเลย
ไปเลย
ค่ะ และวัตถุดิบหลักของพวกเรานะคะ ก็คือไก่สับ ปูอัด แผ่นเกี๊ยว แครอทที่หั่นเป็นลูกเต๋า กระเทียมขาว เครื่องปรุงรส ซอสหอยนางรม และซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
นำเนื้อไก่สับละเอียดที่หมักไว้ มาใส่ในภาชนะ และนำกระเทียมบดใส่ลงไปในไก่ เพื่อลดกลิ่นคาวของไก่ จากนั้นใส่แครอทที่หั่นเต๋าไว้ ตามด้วยการปรุงรส ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรสอีกเล็กน้อย จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่าง เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นนำไส้ไก่ที่ผสมไว้แล้วมาห่อกับแผ่นเกี๊ยวและปูอัด แปะน้ำที่แผ่นเกี๊ยวเล็กน้อย เพื่อไม่ให้แผ่นเกี๊ยวติดกันและไม่แตกออกจากกันขณะต้ม จากนั้นนำเกี๊ยวที่ห่อไว้มาต้มจนเดือด เมื่อแผ่นเกี๊ยวเดือดแล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
นี่นะคะก็คือเมนูอาหารหลักและอาหารว่างที่กลุ่มพวกเรานะคะ ได้เลือกรังสรรค์นั่นก็คือผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะ และอาหารว่างก็คือเกี๊ยวไก่ปูอัดนั่นเองค่ะ ค่ะ และพวกเราทั้ง 4 คนนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเมนูอาหารไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เอาใหม่อ่ะหนึ่งสอง
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ดิฉันนางสาว Afifah yama ค่ะ
ดิฉันนางสาวไอมี่รอเซอระค่ะ
จอ
ดิฉันนางสาวพัชนิดาเกษไซค่ะ
เอาถึงเราดีนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ไอ้ย้อนเนี่ย
มันร้อนนะไม่ต้องกระโดดเยอะแค่ขย่งขึ้นมาอีกรอบนึง
เออ ไปอีกครั้ง
นั่นแหละ
หนึ่งสอง เอา ให้ถึงสามก่อนหนึ่งสองสาม ไอ้ย้อน
แล้วดูเปิดฟังบัว
มาแล้ว
เข้าเลย อะไรเนี่ยเตรียมมาแล้ว อันหนึ่งค่ะและนี่นะคะก็คืออาหารอะไรนะอาหารหลักและอาหารว่างที่กลุ่มพวกเราได้นำเสนอนั่นก็คือหนึ่งสองค่ะนะคะและนี่ก็คืออาหารหลักและอาหารว่างที่กลุ่มพวกเรานะคะเลือกทำนะคะนั่นก็คือผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะและ เกี๊ยวไก่สับ
เกี๊ยวไก่
เอาไปนะหนึ่ง
เกี๊ยวไก่ปูอัด
ค่ะนะคะและนี่นะคะก็คืออาหารหลักและอาหารว่างที่กลุ่มพวกเรานะคะได้เลือกที่จะรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาค่ะนั่นก็คือ
ผัดเปรี้ยวหวานไก่เอาไป
โอ้ยเอาไปเดี๋ยวเอาสิ